วันนี้เป็นโยคะยืดทั่วตัวนะคะ ช่วยผ่อนคลายร่างกายอย่างอ่อนโยนนะคะ กระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายใน ถ้าฝึกตอนเช้าเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ช่วยในการดีท็อกได้ดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกนะคะ ฝึกตอนเย็นนะคะ ก็ดีนะคะ ช่วยผ่อนคลายนะคะ บรรเทาความเมื่อยล้าเหนื่อยล้าจากการทำงานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นั่งในท่าไขว้ขาสบายๆนะคะ จะนำเท้าไหนไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะคะ มือวางบนหน้าขาสบายๆค่ะ ยืดหลังยืดอกขึ้น นะ ค่อยๆปิดเปลือกตาลงนะคะ ช้าๆเบาๆ ใช้เวลาตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อปรับจูนร่างกาย ลมหายใจและจิตใจเข้าด้วยกันค่ะ สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายนะคะ ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง สำรวจลมหายใจ หายใจเข้าออกลึกยาวนะคะ สบายๆนะคะ ประมาณ3รอบลมหายใจ ตอนนี้ร่างกายของเราเริ่มผ่อนคลายดีแล้วนะคะ จิตใจเริ่มสงบลงพร้อมที่จะฝึกอาสนะแล้ว ให้เราค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ ช้าๆเบาๆ กระพริบตาถี่ๆนะคะ เป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ ลดแขนข้างลำตัวนะคะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะเลยนะคะ ท้องแขนอยู่ข้างใบหู หายใจออกค่ะ ลดนะคะ ลดมือขวาลงวางที่พื้นข้างสะโพกขวาค่ะ พร้อมกับเอียงตัวมาทางขวา หัวไหล่ข้างขวาผ่อนคลายลงนะคะ ไม่ดันไหล่ขึ้นมาใกล้หูแบบนี้นะ หายใจเข้าค่ะ ยกกลับขึ้นมาตรงกลางค่ะ ชูสองแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ลดมือซ้ายลงค่ะ เอียงตัวมาทางซ้าย รู้สึกยืดที่ลำตัวข้างขวา หัวไหล่ข้างซ้ายผ่อนคลาย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะ ไปขวาอีกครั้งหนึ่ง เอียงมาทางขวา ดูซิคราวนี้ขยับมือไปได้ลึกขึ้นไหมนะคะ สะโพกซ้ายไม่ลอยตามมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอียงไปเยอะนะคะ หรือว่าเดินมือไปไกล แล้วสะโพกซ้ายยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้ยกตัวกลับขึ้นมาวางสะโพกข้างซ้ายนะ กดกระดูกรองนั่งข้างซ้ายลงไปนะคะ แล้วส่งแขนขึ้นไป ยกตัวกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดมือซ้ายลงมา ดูซิว่าครั้งนี้เราจะขยับมือไปได้ไกลมากขึ้นไหมนะคะ เอียงตัวมาทางซ้ายเลย กดสะโพกขวาให้แน่นๆนะคะ รู้สึกยืดตั้งแต่นะ กระดูกรองนั่งข้างขวานะ ขึ้นมาที่นะลำตัวข้างขวาทั้งหมดนะ ไปถึงปลายมือเลย กลับมาตรงกลางค่ะยกสองแขนขึ้นไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะบิดลำตัวไปทางขวาค่ะลดมือลงค่ะมือซ้ายวางเข่านะมือขวาวางพื้นด้านหลังสะโพก ยืดหลังขึ้นหายใจเข้าแล้วหายใจออกค่ะค่อยๆเปิดลำตัวไปทางขวา ตามองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลังเลย หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะชูสองแขนขึ้น หายใจออกบิดตัวไปทางซ้ายก่อนค่ะแล้วลดมือลงมือขวาจับเข่านะมือซ้ายวางพื้นด้านหลังสะโพกเลยยืดหลังขึ้นหายใจเข้าค่ะหายใจออกค่ะมือขวาดึงเข่าเข้ามาค่ะแล้วส่งแรงบิดไปทางซ้ายนะเปิดจากเอวอกไหล่ค่ะตามมองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้าค่ะค่อยๆคลายนะกลับมาด้านหน้าค่ะชูมือขึ้น หายใจออกค่ะลดมือลงข้างลำตัว ต่อไปนะคะวางมือวางเข่านะในท่า all four position หรือ table top นะ จัดตำแหน่งนะคะข้อมือนะคะอยู่ใต้หัวไหล่นะเข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกเลยนะคะหน้าแข้งขนานกันหลังเท้าวางราบลงนิ้วมือกลางกว้างกระจายน้ำหนักทั่วทั้งฝ่ามือ เราจะเคลื่อนไหวกระดูกสันหลังนะด้วย cat and cow นะคะหายใจเข้าค่ะยกสะโพกขึ้นนะคะหย่อนหน้าท้องลงค่ะค่อยๆไล่กระดูกสันหลังขึ้นมาทีละข้อเลยค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะม้วนก้นกบเข้ามานะคะเขม่าท้องโก่งหลังโก่งสะบักเก็บคางชิดอกตามมองสะดือ หายใจเข้ากระดกก้นขึ้นนะคะหย่อนหน้าท้องลงค่ะยืดอกไปด้านหน้าค่อยๆเงยหน้าขึ้นนะคะเป็น cow pose หลังเอนๆเลย หายใจออกค่ะม้วนก้นกบเข้ามาเขม่าท้องโก่งหลังหลังโก่งๆนะเป็น cat pose หายใจเข้ายืดลำตัวด้านหน้า หายใจออกยืดลำตัวด้านหลัง ขออีกหนึ่งครั้งหายใจเข้ายกก้นขึ้นหย่อนท้องลงหลังแอนแอนนะเป็นท่าวัว หายใจออกโก่งหลังเป็นแมวโกรธเลยนะคะ มีการสลับของการ extension และ flexion นะคะเป็นการนวดหมอนรองกระดูกด้วยเนาะ กลับมาตรงกลางนะหลังตรงตามแนวธรรมชาติค่ะเราจะ ขยับมือขึ้นไปข้างหน้านะคะ1ก้าวจิกนิ้วเท้าด้านหลัง หายใจเข้าค่ะกดมือแน่นๆหายใจออกค่ะยกเข่ายกสะโพกขึ้นนะมือผลักพื้นไปด้านหน้ายืดหลังออกยาวๆแล้วส่งสะโพกขึ้นไปด้านบน ให้เรางอเข่ายกส้นเท้าไว้ก่อนนะคะ แล้วมือผลักออกไปแล้วยืดหลังออกยาวๆ แล้วหมุนต้นแขนออกหัวไหล่นะคะ ห่างจากใบหู จากนั้นนะค่อยๆกดส้นเท้าขวาลงมาพร้อมกับบิดตัวบิดสะโพกด้วยนะคะ สลับยกขึ้นมาสองข้างงอเข่านิดนึงชูก้นขึ้นไป แล้วก็ กดส้นซ้ายลงมานะคะ งอเข่าขวาสลับไปเรื่อยๆแบบนี้ 2-3 รอบ ระวังหลังนะคะ หลังจะต้องอยู่ในแนวราบนะคะ หรือมี curve ตามธรรมชาติเล็กน้อย เราจะไม่ ม้วนหลังนะคะ อย่างนี้นะคะ ให้ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ให้งอเข่าแล้วยกก้นขึ้นนะ ชูกระดูกรองนั่งนะ ขึ้นไปหาเพดานเลย กลับมาตรงกลางนะคะ ยกส้นเท้างอเข่าเงยหน้าค่ะ ก้าวขาขวามาด้านหน้าระหว่างมือนะ แล้ววางเข่าซ้ายลงนะคะ ใครที่ ก้าวมาแบบนี้ไม่ได้ให้วางเข่าก่อนได้นะ วางเข่าก่อนแล้วก้าวมา เท้าด้านหลังตั้งไว้นะคะ ยกตัวขึ้นมานะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เอาข้อศอกซ้ายนะคะ โน้มไปด้านหน้าแล้วขัดเข่าขวาไว้ ขัดได้แล้วนะคะ เอามือขวาประกบฝ่ามือซ้ายแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออกมือขวาดันฝ่ามือซ้ายแล้วส่งแรงบิดไปทางขวา รับรู้ถึงการรู้สึกบิดของกระดูกสันหลัง นะ อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครไปต่อได้นะ จิกเท้าด้านหลังให้แน่นนะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยกเข่าลอยขึ้นมา กระตุกขาด้านหลังให้ตึงนะ ได้เสริมสร้างความแข็งแรงของลำตัวส่วนล่างนะคะ แล้วก็เพิ่มอัตราการเผาผลาญในคราวเดียวกัน หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ใครไม่ไหววางเข่าได้นะ ค่อยๆคลายวางเข่าลงก่อนนะคะ กลับมาด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกวางมือลง จิกเท้าด้านหลังนะคะ ยกเข่าซ้ายค่ะ แล้วดึงขาขวากลับไปด้านหลังส่งขึ้นไปสู่ท่า downward facing dog หายใจเข้าลึกออกยาว ในท่า down dog นะคะ สิ่งที่สำคัญคือหลังล่างจะต้องไม่โค้งนะคะ คุณนายย้ำทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้ประโยชน์จากท่าเลย ให้เราวางเข่าลงมาก่อน นะ แล้วก้าวขาซ้ายไปด้านหน้าระหว่างมือ ยกตัวขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออกโน้มมาด้านหน้า เอาศอกขวาขัดเข่าซ้าย แล้ว บิดไปนิดนึง เอามือซ้ายดันขาเข้ามาหาตัว เอาหน้าท้องมาข้างซ้ายนิดนึง แล้วเอาฝ่ามือประกบกัน หายใจเข้า หายใจออกมือซ้าย ดัน ดัน ส่งแรงบิดนะคะ ตามองข้ามนะคะ ไหล่ซ้ายศอกซ้ายนะคะ ขึ้นไป หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ใครได้แค่นี้ค้างไว้ที่ตรงนี้นะ ใครไปต่อได้นะ จิกเท้าด้านหลังให้แน่นนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยกเข่าด้านหลัง ขึ้นมา กระตุกเข่าให้ตึง กระชับกล้ามเนื้อต้นขาไว้ ใครไม่ไหววางเข่าได้ ค่อยๆคลาย วางเข่าลง กลับมาด้านหน้า วางมือคว่ำเท้านะคะ ส่งขาซ้ายกลับไปด้านหลัง ยกขึ้น downward facing dog หายใจเข้าลึกออกยาว ถ้าใครเริ่มคลายตึงแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆดันต้นขาไปด้านหลัง ถ้าไหวก็ค่อยๆกดส้นเท้าลงมาหาพื้นนะคะ โดยที่ยังคงรักษาแนวหลังไว้นะ ลงมาถึงพื้นได้ก็ดีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ยกส้นเท้างอเข่าเงยหน้า ค่อยๆนะคะ เราจะเดิน เท้ามาด้านหน้า ประมาณกลางเสื่อนะคะ เท้าอยู่ประมาณขอบเสื่อเลย เปิดเท้าออกไปทางด้านข้างเลย ค่อยๆหย่อนสะโพกลงมา หย่อนสะโพกลงมา เป็นมาลาสนะนะคะ คนที่นะอยู่ในท่านี้ไม่ได้ จะหงายหลังสามารถใช้บล็อกนะรองสะโพกไว้ได้เลยนะคะ แบบนี้ได้เลย ใครอยู่ได้ก็ นะคะลงมาหย่องๆไว้ ใครที่ส้นเท้าไม่ติดพื้นนะคะ อาจจะต้องเตรียมผ้าผืนเล็กม้วนๆรองส้นเท้าไว้นะคะ แต่ถ้าใครอยู่ได้นะคะ เราก็จะ อยู่แบบนี้ เอาศอกดันเข่าเปิดออกไป เปิดออกไป ประกบฝ่ามือ หายใจเข้า ยืดหลัง ยืดออกขึ้นสูงๆ หายใจออก ผ่อนคลายนะคะ ทิ้งน้ำหนักไปที่สะโพก รับรู้ความรู้สึกยืดนะคะ ที่ต้นขาด้านในนะคะ ที่สะโพกด้านใน หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ขออีก3ลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก อีก2ลมหายใจค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกดันศอกออกไป อีก1ลมหายใจสุดท้ายค่ะ หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะ ผ่อนคลาย โอเคค่ะ ค่อยๆคลายนะคะ เราจะนั่งลงนะ นี้เราจะนอนหงายลงไปนะคะ ค่อยๆนอนหงายลงไปเลยนะคะ เหยียดแขนเหยียดขานะคะ เหยียดแขนขึ้นไปนะคะ เหนือศีรษะเลย จากนั้นนะ ขยับขาไปทางขวา ขยับลำตัวขยับสะบักมาทางขวา ตัวเราก็จะโค้งนะคะ เป็นตัว C นะคะ หรือเป็นรูปกล้วยนะ ท่านี้ชื่อท่ากล้วยนะคะ เอามือขวาจับข้อมือซ้ายนะ แล้วดึงยืดขึ้นไป เอาเท้าซ้ายซ้อนบนเท้าขวา แล้วเท้าขวากระดกไว้เกี่ยวเอาไว้ไม่ให้หลุดนะ รู้สึกยืดนะที่ลำตัวข้างซ้ายทั้งหมด หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ค่อยๆคลาย กลับมาตรงกลางนะคะขยับมาทางขวานิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทางซ้ายนะคะ ขยับขาซ้ายไปทางซ้าย ขาขวาตามไปนะ ขยับลำตัวส่วนบนไปทางซ้าย คราวนี้มือซ้ายจับข้อมือขวา รู้สึกยืดนะคะที่เอวขวา ลำตัวข้างขวามากๆเลยเนาะ เอายกเท้าซ้อนบนเท้าซ้าย แล้วเอาเท้าซ้ายเกี่ยวไว้ พยายามกดสะโพกขวาลงมาหาแมทด้วยนะ ไม่พลิกตัวเยอะเนาะ กดลงมา รู้สึกยืดนะ ที่ข้อสะโพกซ้ายมากๆเลย ถ้าขยับสะบักซ้ายขยับไปทางซ้ายอีกก็จะยืดมากขึ้นนะยิ่งทำตัวโค้งได้มากเท่าไหร่นะคะก็ยืดมากขึ้นเท่านั้น แขนด้านบนปล่อยสบายๆได้นะคะถ้าเกิดยืดแล้วรู้สึกว่ามันเกร็งมันเมื่อยนะ ก็ปล่อยสบายๆ หายใจเข้าลึกออกยาว รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะ รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆคลายนะกลับมาตรงกลางขยับตัวมาตรงกลาง จากนั้นนะคะ เราจะ งอเข่าขวาเข้ามานะคะ แล้วพลิกตัวไปทางซ้าย พยายามกดสะบักขวาติดพื้นไว้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ ทวิสได้เต็มที่เนาะถ้าเกิดว่าเรายกนะยกไหล่พอมันตึงเรายกตามมาแบบนี้นะมันก็ไม่ได้ยืดเต็มที่เนาะก็ให้เราพยายามนะกดสะบักขวาติดพื้นไว้ แล้วมือซ้ายนะคะช่วยกดเข่าทางนี้ ถึงพื้นก็ดีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะหรือถ้าใครมีบล็อกนะคะ จะเอามาลองไว้แบบนี้ก็ได้ก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ถ้าใคร กดถึงพื้นได้ก็กดลงมา รู้สึกนะ รู้สึกถึงการบิดนะถึงการยืดมากๆเลยนะคะรอบกระดูกสันหลัง นอกจากได้คลายกล้ามเนื้อแล้วนะ อวัยวะภายในช่องท้องของเราก็ได้รับการบิดนวดด้วยนะคะ ค่อยๆคลายนะคะกลับมาตรงกลาง งอเข่าเข้ามาสองข้างก่อนนะชันเข่าซ้ายนะคะ แล้วก็ เหยียดขาขวาพลิกตัวไปทางขวา ขยับสะโพกไปทางซ้ายนิดนึงได้นะคะจะได้บิดมากขึ้นเนาะ พยายามวางสะบักซ้ายไว้นะคะแล้วเข่าข้างนี้ถ้าลอยเราเอามือช่วยกดลงมา ถึงพื้นหรือไม่ถึงพื้นไม่ต้องกังวล นะเอาเท่าที่ได้ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆคลายนะคะทีนี้เราจะ พลิกตัวนอนคว่ำ กลับมาตรงกลางเสื่อเลย มือนะคะ เอาห่างออกไปที่มุมเสื่อแบบนี้นะ ศอกอยู่ใต้ไหล่ ขาปลายเท้าวางราบลงนะคะ เท้าห่างกันประมาณความกว้างของช่วงสะโพกเลย หายใจเข้าค่ะ หายใจออกมือกดพื้นนะคะ ดันพื้นยกออกขึ้น ท่านี้นะ ชื่อว่าท่าแมวน้ำ เหมือนแมวน้ำไหม พยายามผ่อนคลายหัวไหล่ด้วยนะ เปิดไหล่นิดนึงนะคะ ไม่ เอาศอกดันขึ้นมาหาหูแบบนี้นะ กดไหล่ลง ยืดลำตัวด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ยืดทรวงอกไปถึงหน้าท้อง ซึ่งมักจะตึงตัวจากการที่เรานั่ง โดยเฉพาะนะ เวลานั่งแล้วหลังก็จะงอ กล้ามเนื้อหน้าท้องก็จะหดตึงมากเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย ถ้าไหวนะ พยายาม เหมือนกับเกร็งก้นนิดนึงนะ เกร็งต้นขานิดนึงนะคะ แล้วกด กระดูกเชิงกรานลง แล้วยืดอกขึ้น แล้วดึงสะดือเข้ามานิดนึงนะคะ จะได้ ไม่มีแรงกดที่หลังล่างมากเกินไป ค่อยๆคลายนะคะ ลดหน้าอกลง กางแขนไปด้านข้างทางซ้ายนะคะ งอทำมุมไว้แบบนี้ก็ได้ แล้วสูงขึ้นไปนิดนึงเนาะ มือขวาวางไว้นะ ข้างอกขวาเลย หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ เราจะพลิกนะคะ พลิกเอาลำตัวข้างขวาขึ้นหาเพดานค่ะ เอาขาขวาไปทางด้านหลังเลย อย่างนี้เลยนะ วางศีรษะข้างซ้ายลง มือขวานะ กดพื้นนะ ดันพื้นส่งแรงนะ ส่งแรงกดไปที่ไหล่ซ้ายนะคะ รู้สึกยืดตึงมากๆเลยที่ ด้านหน้าไหล่ซ้ายนะคะ ด้านหน้าทรวงอกข้างซ้าย ช่วย แก้อาการไหล่ห่อหลังงมนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว ขาที่เรา ยืดออกไปด้านหลังตรงนี้ก็จะได้ยืด hip flexor ด้วยนะ ถ้าอยากยืดมากขึ้นมือขวาก็ดันพื้นนะ ส่งแรงกดลงไป เพิ่มน้ำหนักไปที่ด้านหน้าไหล่ซ้าย หรือใครจะลองยกมือขวาขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่อยๆกลับมาตรงกลาง เปลี่ยนข้างเอามือซ้ายมาวางข้างอกนะคะ กางแขนขวาออกไป ยกขึ้นไปสูงนิดนึงแล้วงอทำมุมไว้แบบนี้ก็ได้ นะคะถ้าเกิดไม่มีที่ถ้ามีที่อยากจะยืดออกไปตรงแบบนี้ก็ได้เนาะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกพลิกตัวนะคะ เอาลำตัวข้างซ้ายขึ้นมาหาเพดาน เอาขาไปทางด้านหลังแบบนี้ขาซ้ายไปทางด้านหลังขาด้านหน้าเนาะก็จะได้ยืดนะกล้ามเนื้องอสะโพกด้านหน้าตรงนี้ มือซ้ายดันพื้นส่งแรงกดไปที่ด้านหน้าไหล่ขวา รู้สึกยืดตึงมากๆเลยนะคะ ที่ด้านหน้าไหล่ขวานะคะหน้าทรวงอกข้างขวา กล้ามเนื้อทรวงอกนะคะถ้าเกิดว่าเขาขยายตัวดีนะคะ เราก็จะหายใจได้เต็มปอดมากขึ้นเนาะเพราะว่าปอดเขาก็ ขยายตัวได้ดีขึ้นนะคนที่หลังค่อมเนี่ยมักจะหายใจไม่เต็มปอดเพราะว่า หลังมันงออยู่แล้วปอดเขาก็ โดนกดโดนเบียดอยู่เนาะ ค่อยๆคลายนะคะ กลับมา มือวางข้างอกนะ ดันตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ยืดแขนให้สุดเลย ถ้ายืดแขนขึ้นมาสุดแล้วนะคะไหล่ขึ้นมาใกล้หูแบบนี้นะให้งอศอกนิดนึงนะคะ แล้วหมุนต้นแขนออกต้นแขนอยู่ติดข้างตัวไว้ ศอกชี้ไปด้านหลังศอกไม่กาง กดกระดูกเชิงกรานลงไปที่พื้นกระดูกหัวเหน่าติดพื้น กดปลายเท้าเกร็งต้นขานิดนึง กระชับหน้าท้องเข้ามานิดนึง ค่อยๆผลักสะโพกกลับไปด้านหลัง ถอยสะโพกนะคะไปหาส้นเท้า พักนะคะในท่าชายโพส วางหน้าผากลงไป ทิ้งน้ำหนักไปที่สะโพกนะลงไปหาส้นเท้า บางคนวางไม่ถึงส้นเท้าก็ไม่เป็นไรนะคะเอาเท่าที่ได้เลยแต่พยายามให้น้ำหนักนะไปอยู่ที่ด้านหลังมากกว่าอย่าให้น้ำหนักลงมาที่หน้าผากเยอะเนาะ มือช่วยดันไปได้ ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ คลายหลังคลายสะโพกทั้งหมด ค่อยๆเดินมือเข้ามา ใต้ไหล่ มือดันพื้นนะคะยกตัวกลับขึ้นมา ค่อยๆยกหลังขึ้นมา ยกศีรษะขึ้นมาลำดับสุดท้าย หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาฝึกด้วยกันมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนะคะนำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ